างมาแต่กล้วยแต่ไข่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องยางลงมาแต่ไข่
สวัสดีกล้วยลงมาบ่
สบายดี กล้วยมาแต่ไข่
พ่อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
เอ้า
สบายดีป่าลุง
กับข้าวเฮาโดย
ต้มอันนี้แกงกระดูกหมูอ่อนต้มหน่อไม้
อืออ้อ
น้ำพริก
แล้วก็
ปลาร้า
ต้มยำใส่คืนนี้เนาะ
เอ้า
สวัสดีครับ
อ่าพี่ลุงมานั่งนั่งหันก็ได้ลุงเออเขาโลด
เรียนมา เรียนมานั่งหาพี่
นั่งโลด
หามึงเขาเลย
นั่งกลางโลดคอยสินั่งทางไอ้ทิวนี่ไว้
ยกเขาไป
กินกิน
มือยาวๆเด้อ
อืม
มือยาวๆโลดเด้อ
เขาอันนะเขาลุงเส้นประมาณ
หมดขึ้นละ
เอาให้มันกิน
กินข้าวนำกันได้อพี่น้องเด้อ
หมดมันจะกินหมด
เฮ้ยไอ้แม่งกินข้าวอะ
นี่เด้ใครจะกินข้าวเจ้าก็ไม่เยอะแยะเนี่ยใครจะกินหมดเหรอ
โอ้ยมันสิเขาจ้าบ่
ข้าวจ่าไปเนี่ย
โอ้ยเขาจ้าแล้วมันสิบ่มีแห้งย่างอีกเขาเหนียวให้มันโลด
อืมอืม
แย่เขาทุบมันก็ได้กูมากว่ามันนอนอยู่กลางหัว
เนี่ย
โน่ ห้องควงไว้เนี่ย
อันนี้ก็เถิบมาเถิบมาเรื่อยๆจ้ะสงสัยก็หนาวมั้งก็ยังเถิบมาเถิบมาเรื่อยๆ <laughs> ตัวโน่มาคือสวัสดีครับพี่น้อง
ไผ เออหนาวบ่
สงสัยหนาวว่ายังเถิบมาเรื่อยๆ
เข้าไปว่าคนตกสัก
โอ้เดิน โดน ตกหลุมด้วยนี่
อืมนั่งเจ็บๆโลด
ตกหลุม
ไอ้พี่น้องโอ้มันมันได้สิถึงกันนะ
มือยาว ลุงเข้ามา
ยาวเข้ามาลุงยาวเข้ามาจักกะแวงใช่อันนี้
เออแบ่งกันสวยมั้ย
นี่แหละ
แบ่งด้วยแบ่งให้ลุงเต้น
นี่แวงนี่ตักเลยเออ มันจังถึงกัน
ฝนจะมาแล้ว
เอาเต้นถ้วยไปเลยเขาพวกมัน
นี่ตรงนี้แซ่บพี่น้อง
กล้าปูดบาทเนี่ยมีน้ำกล้าน้อยเขาเลยบอกกล้าตีเจ๊เตือนทั้งใส่บ่มาแล้วนี่สิเก้าโมงละ
ขอบคุณครับ นี่
ลงลงน้ำหน้าเก้าโมงไรจะได้อีกไงไรถือบ่
แปดสิบบาท
ไม่จ้างให้เรามาเองเหอะเมื่อเฮานี่แหละหมูมาเนาะ
มือละให้ช่อง
มันก็หักอยู่แล้วเนาะอ้วน
หมูก็นำตะกูไปที่นี่เหรอ
เนาะเนาะลุง
อืม
ดำเป็นหมู่กับปลาดำอยู่
ไม่ได้ ก็จะไม่ได้ดำแต่เยอะไม่ใช่ป่ะ
โยหยัง
คนก็รีบเร่งเร่งให้เสร็จเหมือนกันเลย คนก็เลยไม่มีไหมคนเริ่มแตกแล้ว
ไปกับตามของไปของเรา
ใช่
ขนาดลุงกินเอายังจ้างเอาหกคนหนึ่งคนงานนั่นรอรายจ้างอย่างนั้นที่เรา
ก็คนว่า
คนคนจะคล้องกับซิบแหละ
เขารีบดำเขารีบดำให้ต้นมันติดรวมผลมันจะจะทิ้งช่วงไง
ซิบป่าเหรอ นั่นแบบไม่ใช่ดอกคนนะลุงเอ้ย
ไม่แน่
อืม
เพราะมันยังไม่แรงเลย
ใครจะบริกินน้ำหาหรอก มันจะเดาอยู่
มื้อนี้พัดลมเนาะ
อืม
ลมเฮ็ดปวกพัดแต่ทางอื่นมาออกอยู่เฮาบ่จัก
นั่นแหละ
พัดเสื้อมัน
การมันแหละ
<coughs> บักบูสลัดมันลงมาลุ่มเฮ้ย
อืมผมได้กินบ่
ต้องใส่เห็นเอียนอีนมได้กินมายักกูลงทางล่างกลัวเว้ย
แม่ชวนบ่
แม่ส่วนกูลงไปเมื่อวานกูอิ่ม
อืม
ดูเอ้ยกูจัก
นอนรอข้างบนไม่ได้กินนะ รถ
เอ้าลูกกินเอาข้าวให้กินพากันนอนเซยอยู่
อืม
เมื่อวานนี่นะ
เป็นบ่
บ่กิน ลูกกินเอามึงระวังกูจะทำมึงกิน
อืม
ว่าจะได้กินต้มไก่เหรอ กลัวเห็นเปิด มัดสลองหงอก ประมาณชั่วโมงหนึ่ง พื้นขึ้นมา เนี่ยเอาไปจ่อเขา อือหือ
ปานายโน่บ่ เอารถอยู่เฮือนกินแต่เจียบบ่แดก
โชีโน่เห็นยังอยู่ป่ะเดี๋ยวนี้
<laughs> เจียบบ่แดก
อืม
แวนซ่า
เจ้
เนื้อกินเจียวบ่ได้บ่เนาะ
อืม
ด้านหน้าหรือมาซึ่งบักอ้วน
มาสิ
ข้าวลุงมันกินข้าว
นี่ก็บอก มันบอกว่ามันลงมาแต่หกโมง โอ้ แต่พอมันจังแดดจังจังพื้นเนาะมันนะ
อืม มันลงมาแต่เช้า
ใครมาแต่สาวเนาะ
บอกว่า
โอ้ยสาวตายยัง
หกโมงมันว่ะ
หกโมงมาลงมา
หกโมงบ่กูขึ้นกูไปปลุกมึงนะหกโมงบ่
โทรศัพท์น้อยเนาะ
อืมหกโมงเขาบอกว่าแต่เขาก็ เดินหนาเขาลงมา แล้วเขาลงมาหกโมง
กูบ่อยากซื้ออ่ะ
พอได้เล่าว่าซาถูก
โอ้ผักเหนียว
แซ่บ
กูจะไม่ยอมกูจะมาดำนาอีก
อืม
มันทำมากูลุกแทบไม่ได้
อืม
ปวดเบิดขาน
ร้อนยังไง
ที่จะขายนี่จะไปนอนไหม
ไอ้โน่ก็นอนนั่นนะทางห้องคือมึงโทรศัพท์ก็นอนอยู่ในมือนั่นแหละ
กิโลกิโล
อืม
จำ อืม ป้าบอกว่าคันสินอนแล้วปิดโทรศัพท์
หาจีโน่ก็ได้มาขึ้นไปอยู่ห้อง
อืม
เฮารับปลาเฮ้ย
เปล่า
เอาจะสามทุ่มผัดอ้าวไอ้โน่ยังมาขึ้นบ้างป่ะ
อืม
นอนลุงเทน
อืม
เอากลับมานอนว่ะ ว่าแรงกับลุงก้นแล้วบ่
อืม
อันนี้ผิก ไอ้ถีบลุงมานอนอยู่หลุมอยู่บ่
ที่จริงนะฝนสีมาอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
จักสิมาทางใด
ว่าเมื่อวานมันกับตกบ้านเจซีบ่อนคึมโห น้ำข้ามมันก็บ่ได้มา
คนเที่ยวขนาดทางนั้นเนาะ
มาบ่มาก็บ่ตกใจแล้วมันเอาทำ
อ๋อครับ
มาเป่งน้ำนี้
สาวนี่คอยแม่มีนำมาให้
อืม
เอาเนาะ
เจนก บักอ้วนว่าจะสิเก็บไปหยังแม่หลายได้ว่าซั่น เก็บไปต้มกินแม่ว่า
กากหมูก็ยังเหลืออยู่ในอยู่ตรง
โอ้ยวัน
อุ้ย
อืม
ได้กินต้มไส้ด้วย
ใช่
กินเบิดแล้ว
อีอ้วนมึงนี่โชคดีมากเลย
อืม
ทำไม
อืมเพราะว่าเราบ่ได้กิน
คนมากิน
โชคมึงไม่ดีเหรอ
อืม
โอ้
ตัวเทิงข่าวอยู่เลย เออยังอยู่
นี่นะเขานี่โน่กินอะไรโน่กินอะไร
สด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 
เดี๋ยว เอฟ ซี ตัวบ่ว่าเฮาบ่เลี้ยงตัวบ่ดีได้ ที่ไป เอฟ ซี จะได้เฮ้ย
อืม
ว่า
เงินจีโน่ก็ซื้องัวตัวหนึ่ง
อืม
ถ้าแม่น้องเทนกินเงินเงินน้องโน่นะ บ่ได้งัวดอก
เบิดแล้ว
อืม แต่ของเงินยังบ่ฮู้เลยว่ามีเท่าใด
มันแล้วน้อยอ้วนเนาะ
มีแต่ไปเบิกกับแม่มันนี่ว่าเงินมันก็ได้นะโน่
เอาหมดแล้ว
เออ
เจ็ดเจ็ดมันก็ต้องเงินหมดป่ะ อืม
ซื้อโคมนะคนอื่นน่ะสี่ร้อยห้าสิบอ่ะ ประเทศยังโหลดหายบ่ได้เอาข่าวถืออีกเงินคืนเงินอีกร้อยหนึ่งต้องหัวมันก็เก้าร้อยเด้
อืม
นี่ยังไม่หายหาร้อยแล้วก็จะแบบ
เดี๋ยวมึงซื้อมาให้ครับบอก
ต้องหัวละบัด
มึงมาละ
อืม
เงินเงินไหนซื้อมาใส่เองเด้อ
เอาเมื่อนะอยู่วันละเมื่อละ
นะ มาเกี่ยวเขามาซื้อเองเด้อหัวหนึ่ง
ต้มทำไมกระคักไว้เนาะ
ไปเป็นยังเขียนยำแหลงเนี่ย
ซื้อไปใส่
บอกเขาว่าอย่าให้มันตกมือมันตกแล้วมันเคลื่อนเลยนะ
เพราะกูน่ะเป็นสิตกได้เยอะเอออยู่ในห้องนะนอนขอรออยู่
มันหัวมันนอนค่ะ
อืมครับ
ยังไม่ได้ใส่งานอีกต่างหาก
เอาไป ใช่นม
อ๋อ
เออไป เอา
เออสปอร์ตยังเงียบ
กินอะไรเนาะกินอะไรสดเอาหน่อยสิไหนน้ำบักลายหนึ่ง
อ๋อสดใจคือสดใจ
สปอร์ตจังเงียบลงมาพี่เบิร์ด
อืม
อืมเอาให้มันยังใกล้คือ
กินกิน
มาคอนสีห้องห้าเกลือเข่าอยู่เนาะ
อืม
ใส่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 
กินเยอะอยู่อ่ะ
จะมาเรือไว้กับแมง เรือ
เรื่อง
กินแบบ
หมดมาจื้อ
หนูเบิด
กินแบบ
อืม
กินฮอนเบิร์ดนะแกงหมูนั่น
ใส่แล้วกินอะไร
จะมาหมดมาจื้อ
โลละสามสิบโลจะบอกให้
อืม
พี่ได้ด้วยเหรอ
อืม
จะได้เงินบ่
อืม
อืม
อืมจะได้เงินบ่ได้กิน
บ๊ายบาย
ทอดไปหน่อยเนี่ย
ผักบ่
สะคอนมาทอดแล้วเด้ออันด้วงนะ บอกให้มันขัวมันขอไปทอดซะ
อืม
เสร็จยังกินมันวะ
อืม รุ่นใหญ่นะ
ได้ดวงใหญ่ไหมเหรอบ่
ไม่รู้
อืมดูหางคนเงี้ยมากิน
อ่าเยอะห้องน้ำแล้ว
โน่สดน้ำแข็งแห้งเว้ย
ล่าสุด อีเอ้ย
อืม
<coughs> เอ้ยกูพะจักเป็นหยัง
อืม
ออกมาเติงเฮิงเลย ชั่วโมงหนึ่งเลยนะออกมาน่ะ
เงินใช้เลย
ออกมาพมานั่งอยู่ในหมาหินอ่อนในห่มคามน่ะนั่งบ่ปากบ่ติง อืมเดี๋ยวนี้น่ะสิลงมากับบ่ลงมาสิเฮ็ดหยังกับบ่เฮ็ด
อ่า
จักนางเป็นหยัง
อืมอืม
พระเจ้าเสียได้เนาะ
นางว่านางเป็นไข้เมื่อคืนนี่
ก็บ่มาบอกเอาเงินบ่เอาเงินให้เรา เราบอกนะ
อืมมาเอาเงินเปล่า
เวลามาเอาเงินไปหาหมอบ่จัก
นางเตรียมโตเรียบร้อยจักนางสิเฮ็ดหยังยังบ่ฮู้ว่านางสิลงกะบ่หรือนางสิลงมาพี่
อ๋อ
อืม นางว่าเออเดี๋ยวเอื้อเฮ็ดเวียกก่อน ถ้าซั่นแล้วบ่แล้ว จักเวียกหยัง บ่ฮู้ เอื้อยกูมาแปลกเด้อมื้อนี้ ปกติย่างเหล่งลงให้หน้าโลด ไปไปไปถิ่มกระแจโหลดจักไปถิ่มไม่ใส่หากับบ่เห็น
อืม
ได้ย่างออกมาอีกต่างหาก อืม เป็นแบบประสาท เจ้ซ้อนวันละผ้าไล่สิจ้างวันละสามร้อย
ปา
อืม
โต
นี่ธรรมดาบอกจีโน่
ไปไปเฮ้ย ไปบ่หยุดของเฮาก่อน
มาอยู่ของเราไปไปไป
ก็ไปซอยเมีย
อืม
เอา
น่ะ ซอยเมียเฒ่าก่อน
วันไปซอยเมียเฒ่าเด้อลูกเด้อ
หัวเราก็มี
ก็ไม่เอา
หัวเราก็มี
อ้วน
วันละสามร้อย
ซอยลูกไผ่
ลานเลย
เก่งหวย ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้า
มึงกลับไปซอยลูกไผ่กูแหน่
อืม
สบายดี